สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมนะครับ MickTH ผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Food Piece อีกแล้วโอ้โหเป็นเจอใน part 2ครับผมก็ทำการพักตัวเองเป็น1วันนะครับน้องๆถ้าน้องๆเห็นอะไรมันหลอดยาวๆไม่ต้องแปลกครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะก็คือเมื่อคืนผม AFK นะฮะก็เลยเลเวลถึง 5,000 นะเลเวลมันตันที่ 5,000 นะทุกคน นะครับ อ่ะเงินผมก็ได้เยอะนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนอะไรผมวันนี้เราจะมาสอนฟาร์มตามที่ทุกคนขอมาว่าผมฟาร์มยังไงสูตรฟาร์มไงง่ายมากฮะไม่ต้องฟาร์มตามเกาะฮะแค่นั้นแหละครับ บ้าเหรอจะบ้าเหรอไม่ได้แบบนั้นใช่มันก็ฟาร์มตามเกาะแต่ก็ได้นะ อ่ะมา อ่ะทุกคนนะมาเราจะมาเริ่มสอนเลยฮะนี่ก็คือทุกคนนะจะเกิดที่เกาะแรกตรงนี้นะครับผมทุกคนจะมีแค่หมัดนะฮะหมัดโง่ๆอันหนึ่งฮะ นะมาที่ให้ทุกคนนะฮะเดินมาตรงนี้ครับผมกด search ไม้คีย์ด้วยนะฮะผมมันจะมี5คีย์ให้ฟรีกดวิ่งนะฮะ นี่แล้วก็ได้มาชกมอนพวกนี้นะครับผมชกมอนไประยะหนึ่งฮะมัน เลเวลคุณจะเพิ่มอยู่ประมาณนิดนึงครับแล้วคุณก็อ่ะประมาณสักเลเวล15หรือ10ก็ได้ นะฟาร์มตรงนี้สักหน่อย นะครับนี่15หรือ10ก็ได้แล้วคุณก็แต่หมัด melee ฮะแล้วให้ทุกคนฮะวิ่งมาตีตัวนี้นะฮะนี่ไอตัวนี้ฮะใช้หมัดตีนะทุกคนหมัดตีคือทุกคนจะตายเวียนว่ายแต่เกิดคือทุกคนมันก็คุ้มคือคุณทุกคนตายใช่ไหมคุณก็มาตีมันเว้ยคุณตายพอคุณตายคุณก็วิ่งมาตีมันคือเลือดมันไม่ regen ฮะนี่เห็นไหมเลือดไม่ regen ปุ๊บเราจะได้เงินประมาณ 30,000 ฮะ ตีพวกนี้ไปเรื่อยๆแล้วฮะ แล้วก็เก็บเงินถึงแสนนะฮะ100,000 บาทนะฮะเพื่อทำอะไรผมเพื่อมาสุ่มนะฮะ เลเวลคุณต้องเยอะนิดนึงนะแบบเพื่อมาสุ่ม ที่ผมได้ผลแรกก็คือผลอันนี้ผลสปริงนะฮะนี่ผลได้นะ นี่เพราะว่ามันมีท่านี้คือท่านี้แรงแล้วก็ท่า C นี่คือ เราสามารถกดปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยรันยาวๆครับผมดูนะรันยาวมันจะตายรัวๆคือเราจะฟาร์ม เขาเรียกว่าอะไรนะฟาร์ม EP ได้ง่ายขึ้นนะนี่ถ้าหากว่าเก็บมันได้100,000ไปไหนต่อมาเดี๋ยวผมพาไปครับผมเราจะไปเกาะข้างหน้าเห็นไหมเกาะเห็นไหมคุณเห็นเกาะข้างที่ผมซูมไปไหมนะครับ นี่เราไปกันเลย วิธีฟาร์มง่ายคือไม่ต้องฟาร์มตามเกาะน้องๆคือฟาร์มให้มันได้ทำไงก็ได้ให้มันได้เยอะที่สุดอ่ะ นี่มาฮะให้มาตัวนี้นี่ให้ทุกคนมาสุ่มผลปีศาจนะครับผมนะเดี๋ยวไปดึง สุ่มผลปีศาจ ที่เหลือก็ลุ้นเอาว่าคุณจะได้ผลดีหรือไม่ดีถ้าได้อีกผลนึงก็ว่ากันไปถ้าได้อีกผลดีก็ฟาร์มง่ายดูนะดูผลจะได้ผลอะไรนะ นี่ผมได้ผล common นี่ อันนี้ผล smoke ไม่ใช่สิผลหายตัวไม่รู้ว่าผลหายตัวดีหรือไม่อ่ะผมกินให้เลย ตายแล้วเดี๋ยวผมก็จะไป มาดูกันว่าผลหายตัวนี่จะสามารถได้ไหมคือผลนี้น่าจะเป็นผลที่เกลือที่สุด ในเกมกดหายตัวสิ หายตัว แซด ดูว่ามันจะเห็นเราไหม มันไม่เห็น มันเห็น ไอ้น้อง แล้วจะทำมาทำไมอ่ะผลหายตัวก็เหมือนเดิมคือถ้าได้ผลหายตัวแล้วไม่อยากแบบไม่อยากผมไม่อยากได้ผลนี้คุณก็เก็บเงิน100,000อีกรอบนะฮะน้องๆถ้าแบบ สมมติเลเวลสักประมาณ40 45นะน้องๆ45นะ ให้ทุกคนนะฮะมาเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเกาะคุณจะเห็นเกาะด้านหน้าไหมคุณเห็นเกาะด้านหน้าไหมฮะเลเวล45นะเปลี่ยนนะ ถ้าคุณยังไม่มีผลดีๆนะ เช่นแบบได้แค่ผลหายตัวแล้วแบบยังเก็บเงินไม่ถึงยังเก็บเงินไม่ได้ถึงแสนน้องๆให้ทุกคนนะฮะเลเวล45แล้วนะมาตรงนี้นะฮะให้อัพค่าหมัดไปก่อนใช่ให้อัพหมัดไปก่อนเพราะว่าดาบอ่ะผมยังไม่รู้จุดซื้ออันนี้ส่วนอันนี้อ่ะเคียวราคามัน3 ล้านเว้ยผมไปซื้อที่เกาะเลเวล600เดี๋ยวเราจะพาไปย้อนหลังนะครับน้องๆอ่ะดูกันต่อเลยให้ทุกคนมาฟังตรงนี้นะนี่เลเวล45อัพหมัดอัพหมัดอัพเลือดนะอย่าลืมอย่าอัพแต่เลือด ให้อัพหมัดด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมอัพหมัดผมไว้สัก100ก่อน นะฮะน้องๆนี่ อัพหมัดนะมาฟาร์มตรงนี้ก็ได้นะถ้าคุณยังไม่มีผลปีศาจนะนี่เห็นไหมข้อเสียคือคุณก็แค่เวียนว่ายตายเกิดท่านแหละครับนี่ ฟาร์มไม่ได้สักประมาณเลเวล100กว่ามั้งคือเพื่อคือฟาร์มไงก็ได้ให้ได้เงิน100,000แล้วไปสุ่มผลใหม่อีกรอบนะฮะ นี่เดี๋ยวผมตีเลยเห็นไหมผมได้เงิน 7,500 เดี๋ยวเรา reset ตัวตายดีกว่า นะครับผม EXP จะได้เปลี่ยนไปตามเกาะ ถึงเงินมันจะไม่สมเหตุสมผลนะฮะเพราะเงินบางเกาะมันจะได้เยอะกว่าแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ EXP จะได้มากกว่ากันนะฮะผมนะเดี๋ยวเราไปสุ่มใหม่สมมตินะผมได้เงิน100,000อีกนะนี่ นะเดี๋ยวผมขึ้นเรือก่อนเราไปสุ่มผลอ่ะตอนนี้เงินผมมีเยอะมากแล้ว EP ผมก็รวมนี้คือฝากเกมถ้าแอดมินเขาดูก็ฝากแก้ด้วยนะฮะ เห็นว่าก็ฝากแก้ด้วยสมมติผมได้เงิน100,000มาอีกสุ่มอีก จนกว่าจะได้ผลดีๆระยะไกลอ่ะเราก็จะเอาอ่ะสมมตินะดูนะผมจะได้ผลอะไร นี่ผมได้ผลน้ำแข็งอ่ะสมมติกินผลน้ำแข็งไป ถ้าผลน้ำแข็งมีท่าระยะไกลฮะก็ใช้ไปก่อนถึงมันจะไม่แรงก็ใช้ไปก่อนน้องๆนี่อยากรู้ว่าผลน้ำแข็งมันทำอันนี้ได้ไหมเอาตายทั้งนั้น เดี๋ยวดูก่อน เห็นไหมดู เอฟเฟกต์น้ำแข็งน้องๆนี่ ดู ใครว่าแมปนี้กระจอกอ่ะคือคิดผิดนะมันถึงมันจะกระจอกจริงเถอะ แต่เอฟเฟกต์น้ำแข็งมันอ่ะสุดยอดเดี๋ยวดูความสวยจนแหลกค่ะน้องๆ เนี่ยเห็นไหมผลน้ำแข็งคุณจะได้ดาบน้ำแข็งไปด้วยฮะอัพแนะนำฮะนี่อัพ Devil Fruit ฮะให้ตันเห็นไหม เห็นไหมนี่เห็นไหม น้องๆแค่นี้น้องๆก็ได้แล้วคือเราถ้าใส่ Z ก็นี่เป็นไง มันเป็นท่าอะไรไม่รู้เนี่ยท่า Z ท่า X อะไรนี่เห็นไหมมันเป็นหอน้ำแข็งแอดมินเขาปรับมาใหม่ด้วย แล้วท่า F นี่ไม่รู้นะว่าท่า F คืออะไร Iron เหรอ Iron โอเค Iron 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 เห็นไหม เนี่ย นี่น้องๆแค่มีผลปีศาจเว้ยคือท่องไว้นะฮะ ท่องไว้นะ ผลมีพูดง่ายๆฮะ เก็บเงิน100,000สุ่มผลจนกว่าจะได้ผลดีๆที่คุณต้องการฮะเท่านั้นแหละครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเกาะได้ไป ถ้าถามว่าอยากอ่ะหาจุดฟาร์มเงินให้ได้กันนี่เดี๋ยวผมขึ้นให้จุดฟาร์มเงินนะหาจากไหนนี่มาจากนี้โอ้โอ้โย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 เดี๋ยวผมขอสุ่มผลก่อน วิ่งช้าเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มผลฮะเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมได้ผลดีๆที่ผลที่มันไม่ทำให้ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมสุ่มผลได้เลยแล้วกัน เจ็บมาก พอได้แบ็กมาว่ะฮะ แบ็กมาข้อเสียหนักคือเลยข้อเสียแม่งหนักเลยเฮียขี่เรือไม่ได้ ไม่เป็นไร เนี่ย ถ้าเราจะมาฟาร์มเงินนะเยอะๆนะฮะให้มาฟาร์มเกาะนี้นะฮะแนะนำให้เป็นผลได้ ดีสุดในการฟาร์ม เลเวล และฟาร์มเงินนะฮะดูดิผลนี้มันไม่ค่อยดีหรอกเห็นไหมมันได้ทีละตัวแต่ผลได้คือมันกินหมดเว้ย ทาวีเลย เห็นไหมดูเงินเห็นไหมเกาะนี้จะได้เงินเยอะถ้าจะคนอยากมาฟาร์มสุ่มผลปีศาจมาฟาร์มตรงนี้คืออีพีก็มาฟาร์มตรงนี้แหละคือ แค่คุณมีผลระยะไกลค่ะผลระยะไกลสมมตินะมอนเนี่ยยิงอยู่ไกลคุณก็ยิงแบบถ้าคุณมีผลระยะไกลนะยิงมอนจนกว่ามันจะตาย EXP คุณจะได้มาเยอะมาก แล้วก็ถ้าอยากได้ EXP เยอะฮะถ้าจะผิดแบบเกาะนี้มันจะมีเกาะหนึ่งส่วนบอสก็ถ้าคุณอยากไปตีก็ไปตี ส่วนเกาะเดี๋ยวเราค่อยมาแนะนำกัน part หน้านะฮะเพราะว่าตอนนี้มันอัดยาวแล้วฟ้าผมจะตัดอีก เดี๋ยวตัดไปตอนจนตอนที่ผมเจอเกาะนู่นเลยกันไปถึงเกาะนู่นกันไปกันเลยโอเคน้องๆตอนนี้ก็มาถึงเกาะนี้แล้วทำไมมันวิ่งช้าจังวะ วิ่งก็วิ่งช้าอยู่ดีอ่ะ เนี่ยน้องๆถ้าน้องอยากได้ EP เยอะนะมาฟาร์มที่เกาะนี้นะฮะเดี๋ยวดูนะ ปุ๊บนี่เห็นไหมมันได้ EP 1 ล้านแต่เงินน้อยไง นี่ใช่ไหมว่าผมใช้ผลได้ทั้งคืนอ่ะผมยืนอยู่กลางวงมันเนี่ยแล้วผมก็กดได้รัวๆอ่ะ กดหัวท่าไอของได้รัวๆอ่ะไอ้เหี้ยมอนตายเยอะมากมอนตายรัวๆน้องๆจนเลือดจนแป๊บเดียวพี่ตันนี่ พี่ไม่รู้ว่าตอนไหนเลยเพราะว่าพี่หลับนะ ก็ไม่ประมาณเท่านี้นะครับวิธีการฟาร์มนะท่องไว้ในใจครับผมเก็บเงินได้100,000สุ่มผลที่มันตีระยะไกลๆได้หรือว่าเป็น AOE แล้วก็ฟาร์มจุดที่ผมบอกเลย อัพนะฮะพออ่ะลืมบอกอัพ stat อัพ devil fruit ถ้าได้ devil fruit ดีๆมาอัพ devil fruit อัพเลือดด้วยอย่าลืม นะครับผมก็มีประมาณเท่านี้นะเดี๋ยวก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วไปให้เพื่อนๆดูด้วยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บายจ้า